แล้วก็เพื่อนๆหลายๆคนก็แซวผมหมดแหละ หมดแล้วแหละ เพราะว่าอะไรผมว่าช่องผมน่าจะโดนพี่ยูแกพี่ยูแกไม่ไม่รักผมอะ แกคิดว่าผมเป็น เอ ไอ พี่ยูแกบอกว่าผมเป็น เอ ไอ ผมก็แก้ตัวเรื่อยเลยนะว่าพี่ยูครับผมเป็นคนครับผมไม่ใช่ เอ ไอ ไม่ใช่นะ เอออันนี้นะ พี่ยูชอบคิดว่าผม เอ ไอ เรื่อย ที่ไหนได้ผมเป็นคนนะผมพยายามเสนอหน้าขึ้นมาบ่อยๆไม่ให้พี่ยูคิดว่าผม เอ ไอ นะเพราะพี่ยูชอบปิดช่องผมนะ เออไม่ได้นะพี่ยูเนี่ยไม่ได้เลยนะพี่ยูเนี่ย เออเออไม่ได้พี่ยูชอบปิดช่องผมด้วยเลยนะ แล้วหยุดไปสองสามวันนะเออแล้วก็ก็มาแก้ตัวนะผมเป็นคนครับพี่ยู ต้องคอยบอกพี่ยูเรื่อยนะว่าผมเป็นคนไม่ใช่ เอ ไอ ก็ เรียกจุดประสงค์ดีกว่าเนาะพูดถึงเรื่องจุดประสงค์นะครับ จุดประสงค์หลักนะครับ ที่ ผมมาทำช่อง YouTube อันดับแรกนะผมไม่ได้คิดถึงเรื่อง รายได้นะพี่ อันดับแรกนะผมเรื่องตอนนั้นผมแต่งเพลงใช่ไหมผมแต่งเพลงแล้วผมชอบถ่ายคลิปหรือลงคลิปนี่นั่นนะครับ แล้วผมก็เลยคิดว่าอยากจะหาที่แบบเก็บคลิปตัวเองนะครับเก็บเพลงที่ตัวเองแต่งนะครับ เอาไว้ ที่ไหนที่หนึ่งที่มันเอาไว้ดู ได้นานๆ เจ๊ภูสวัสดีครับมอดีแดงสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ภูนะฮะสวัสดีทักทายนะครับฝาก ทักทายพี่ภูด้วยเด้อ น่าจะคนเดียวกันกับ สาวแตงสวัสดีครับพี่สาวแตงสาวแดงสวัสดีครับพี่สาวแดงสวัสดีพี่สาวแดงครับเดี๋ยวใส่เสื้อให้นะครับ ทุกคนฝากทักทายพี่ สาวแดงด้วยนะครับคนทุ่งเสลี่ยมนะ คือผมหาที่เก็บ ความทรงจำตัวเองเนาะที่เราถ่ายคลิปหรือเราแต่งเพลงมาแล้วแบบ อยากหาที่ไหนเก็บสักที่หนึ่งหรือว่าเก็บภาพความทรงจำอะไรต่างๆผม เลยคิดว่าเอามาทำคลิป พอมาทำแล้วเออมันสนุกนะก็เลยเริ่มจริงจังนะครับเลยเลยเลยได้มาเจอหน้าผมนี่แหละ เลยเลยเริ่มเป็นจุดเริ่มต้นนะครับได้มาเจอหน้ากันนี่แหละ เริ่มนะพอเราพอเราเอาโหลดคลิป ลงไป YouTube ปุ๊บ เราก็ไปเห็นคลิปคนอื่นเงี้ย แล้วเขาเริ่มทำช่องกันเฮ้ยทำช่องบ้างดีกว่าอะไรประมาณนี้ ก็เลยเป็นที่มานะครับ ขอบคุณพี่นัทครับขอบคุณ เอ่อพี่แทนคุณยังอยู่ด้วยกันขอบคุณมากมายครับ ขอบคุณแม่จุ๋ยนะครับ เอฟ ซี สาวอินสวัสดีครับโอ้ยน่าฝากช่องพี่ เอฟ ซี สาวอินด้วยเด้อช่องนี้แหละช่องนี้แหละ ที่พี่เอ่อแทนคุณฝากไปนะครับ ทุกคนฝากทักทายพี่ ฮะ ไม่ใช่เหรอ อ๋อไม่ไม่ใช่เหรอคนละช่องเหรอเหมือนกันนะพาพาแซบเหมือนกันอ่ะ อ่ะเพื่อนฝากทักทายพี่สาวอินด้วยเด้อ เออผมมั่วนะผมมั่วนะ ผมจำผิดนะ ฝากทักทายพี่สาวอินกันด้วยนะครับทุกคนขอบคุณครับ ขอบคุณพี่สาวอินนะที่แวะมาเยี่ยมนะครับถึงบ้านกันเลยนะครับ สวัสดีพี่จิปาถานะพี่สาวอินทักทายพี่จิปาถาครับผมขอบคุณนะครับสู้ๆพอเริ่มมาทำจริงจังแล้วก็เริ่มมาไลฟ์นะฮะเริ่มมาทำคลิปนะครับ เริ่มจริงจัง ตอนนี้ผมสำหรับผมผม ถ้าถ้าเปรียบเทียบกับพี่ๆหลายคนนะผมอาจจะไม่จริงจังเท่ากับพี่ๆหลายๆคน เพราะว่าอะไร ผมลงบ้างลงคลิปบ้างไม่ลงคลิปบ้างนะ แล้วบางทีผมแล้ว ผมอินดี้อะพี่ทุกคนผมรู้ไหม ผมเป็นคนอินดี้นะครับคือว่าไหนผมขยันเนี่ยผมก็ลง สี่ห้าคลิปนะแต่ว่าไหนที่ผมแบบไม่มี feel หรือไม่มีอารมณ์ผมก็จะเงียบเงียบ เออผมก็เลยจะช้ากว่าพี่ๆเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ เป็นคนอินดี้เด้อเป็นกำลังใจนะเอ็มขอบคุณครับแม่จุ๋ยครับขอบคุณครับ ก็แต่พยายามแต่ก็พยายามปรับเองนะให้ไม่ให้อินดี้น้อยลง